สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่องกฎ 18 ประการที่ชนะใจคน EP ที่ 3 ครับ ทุกท่านครับ ใน EP ที่ 3 นั้นมี 3 กฎที่น่าสนใจนั่นก็คือกฎข้อที่ 4 เดลคาร์เนกี้บอกว่าอยากจะชนะใจคนต้องให้ความสนใจฟังเรื่องที่เขาพูดทำตัวเป็นนักฟังที่ดี ให้ผู้พูดหรือบุคคลที่เรารู้จักนั้นเขาได้สนทนาเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเขา ตามความพึงพอใจของตัวเขาครับและเขาจะรักเราไม่รู้ลืมอันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งนะฮะในหลายๆครั้งผู้คนไม่เข้าใจศาสตร์ตรงนี้ไม่ค่อยสนใจกฎตรงนี้ก็คอยจะพูดแทรกหรือเขาพูดอะไรเราก็จะมีเหมือนเขาทุกอย่างอันนี้ไม่เหมาะสมนะครับหมดโอกาสชนะใจ ต่อมากฎข้อที่5จงพูดในเรื่องที่เขากำลังคลั่งไคล้นะครับเขากำลังหลงใหลเรื่องนี้ เขาแสดงออกถึงเป็นผู้มีความรู้เป็นผู้ที่มีองค์ความรู้มีความเชี่ยวชาญชำนาญการและนี่แน่นอนคือเรื่องที่เขากำลังชอบกำลังภูมิใจหรือเรื่องที่เขากำลังได้รับความตื่นเต้นอะไรใหม่ๆจงพูดเรื่องนั้นครับตั้งคำถามขึ้นมาให้เขาได้เล่าเขาจะมีความสุขและชอบเรามากๆกฎข้อที่6จงทำให้เขามีความรู้สึกว่าเป็นคนสำคัญ ชี้เห็นถึงจุดสำคัญหรือจุดโดดเด่นดีเด่นในตัวเขาจงทำเช่นนี้ด้วยความจริงใจนะครับแล้วก็อย่าเสแสร้งเด็ดขาดต้องมาจากความจริงใจข้างในของตัวเราเขาจะชอบเราทันทีเพราะเป็นธรรมชาติของมนุษย์ครับที่จะชอบให้ผู้คนมาชื่นชมยกย่องหรือสรรเสริญไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลังครับ กฎข้อที่ 6 นี้ มันทำให้เรานั้นเนี่ยรู้สึกได้เลยว่า คนทุกคนบนโลกใบนี้แม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยในหลายๆครั้งเมื่อมีคนมาชื่นชมมายกย่องมาสรรเสริญมาชี้ให้เห็นถึงจุดโดดเด่นเราย่อมรู้สึกดีดังนั้นขอทบทวนว่า กฎข้อที่4จงให้ความสนใจฟังเรื่องที่เขาพูดทำตัวเป็นนักฟังที่ดีให้เขาพูดเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเขานะฮะตามความพึงพอใจ กฎข้อที่5จงพูดเรื่องที่เขากำลังลุ่มหลงนะฮะคลั่งไคล้ กฎข้อที่6ก็คือทำให้เขารู้สึกเขาเป็นคนสำคัญชี้จุดโดดเด่นที่เขามีเพียงเท่านี้เขาจะรู้สึกชอบเราและนี่คือเรื่องราวของการชนะใจคน เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาพบกับกฎข้อต่อๆไปของเดลคาร์เนกี้นะครับวันนี้ขอให้ท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ